ฉีกหนีมาแล้วจ้า
เอาละครับนั่นก็คือเสียงน้อยๆโอกาสน้อยๆของน้องกำปั้นบอกว่ามันไม่ธรรมดาเว้ยมาสนามจริงวันนี้เอาละครับล่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วบอกว่าผายนำมาผายนำมาไม่มากไม่มาจะดูไปดูมาล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินเทพศิริหงส์ทองบอกว่าจะยัดเยียดความปลาชัยจะยัดเยียด
ครับร่องน้ำแดงเป็นเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว เรือดีจากวัดบ้านพลงามของพี่น้องชาวบ้านพลงามจะอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งเคือง
ใช่
ทางนี้นะจ๊ะจะบอกให้ กับเรือเทพสิริหงส์ทองหรือว่าพลพระเกษมจะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งเมืองทางโน้น
ก็ต้องบอกว่าเป็นศึกระหว่างหมู่บ้านครับระหว่างบ้านโพนงามมาเจอกับบ้านดงบังครับไม่ยอมกันแน่นอนครับถ้าแพ้วันนี้พูดถึงปีหน้าถึงจะได้แก้มือครับพี่น้อง
ใช่
เอาละ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ โอ้สุดยอดครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ
นี่แหละครับมนต์เสน่ห์
ขออนุญาตครับเรือ
ออก
ออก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 มาแล้
มาแล้วจ้า
ว
อันตรายด้วยกันทั้งคู่ร่องน้ำแดงเก่าแล้วเว้ยเจ้าแม่ตะเคียนแก้วตะเคียนแก้วจ้าเรือไม่ธรรมดาเรือไม่ธรรมดาจากวันบ้านพลงามบอกว่าเที่ยวอันนี้เทพสิริหงส์ทองเทพสิริหงส์ทองเรือเก่าเรือแก่เรือดีเรือดังของพี่น้องชาวชาวบ้านดงบังจะทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้แก้วสิริหงส์ทองหรือว่าเทพสิริหงส์ทองไผ่ระเบิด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 เจ้าแม่ตะเคียนแก้วพายแรงสายขยับหนีมาแล้ว
ว่าแล้วภายแรงแสงขยับขึ้นมาแต่ถ้ามองตามสายตามองมามองไปในเมื่อแปดสิบดวงตากับอีกสี่สิบดวงใจสัตว์กันสัตว์กันมาแหลกล้านแหลกล้านบานเบลอเธอระหว่างล่องน้ำสีแดงในน้ำของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วจากบ้านโพนงามเมื่อมาเจอกับเทพสิริหงส์ทองมากับเลขนำโชคแปดเก้าเจ้าพี่น้องจากบ้านดงบังเริ่มจะซัดกันมาซัดกันมาว่าแล้วถ้ามองตามสายตาเจ้าแม่ตะเคียนแก้วฉีกหนีมาแล้ว
ฉีกหนีได้ฉีกหนีไปเอาแล้วเว้ยคู่นี้ล่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเริ่มจะเหลื่อมล้ำน้ำหมาเหลื่อมล้ำน้ำหมาพายแบบฉีกหนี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 มาแล้วจ้า
เอาละครับนั่นก็คือเสียงน้อยๆโอกาสน้อยๆของน้องกำปั้นบอกว่ามันไม่ธรรมดาเว้ยมาสนามจริงวันนี้เอาละครับล่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วบอกว่าผายนำมาผายนำมาไม่มากไม่มาจะดูไปดูมาล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินเทพศิริหงส์ทองบอกว่าจะยัดเยียดความปลาชัยจะยัดเยียดความปลาชัยสิว่าจะปลายชัยหรือว่าใครใครจะมีคำตอบว่าแล้วล่องน้ำแดงเข้า
เส้นชัย ขอบคุณครับขอบคุณครับทีมงานเจ้าแม่ตะเคียนแก้วกับเทพสิริหงส์ทองนะครับ ถ้าเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้าขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ ตะเคียนแก้ว เจ้าแม่ตะเคียนแก้วจากบ้านพลงาม เป็นเรือชนะครับพี่น้องเที่ยวนี้ ขอบคุณผู้จัดการเรือนะครับท่าน น่าจะเป็นท่านสุนันท์ดอกดวงกับท่านอ้อมนะครับ ผู้จัดการอ้อมนะครับ ใช่ครับใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับเรือเที่ยวต่อไปครับเที่ยวที่ห้าตามตารางการแข่งขันครับล่องน้ำแดงครับเดชขจรล่องน้ำน้ำเงินครับคำปิวละอองลมครับ ขึ้นไปหรือยัง แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคู่ที่หกธิดากระดิ่งทองนางคำเพื่องเที่ยวที่เจ็ดเพชรภูคำเจ้าแม่ตะเคียนแก้วครับ ขึ้นไปเลยนะครับ
ครับก็มาดูซิว่าครับเที่ยวนี้ เรือคำปิวระอองรม เรือดีของพี่น้องชาว บ้านหนองบ่อนะครับจากวัดบุรพาพิสัย หรือว่าเจ้าของฉายาพยัคฆ์ร้ายตายยากแห่งอุบลราชธานีลำนี้ ตกแต่งหมัดๆหรือว่าตกแต่งใหม่ครับปีนี้ โดยช่างวัดหนองดินแดงหรือว่า ช่างวัดจากเมืองนครปัทมะ นคร นครปัทมะครับนครปฐม เรืออันตรายครับเที่ยวนี้ สังเกตง่ายๆจะใส่เสื้อสีขาวแขนยาว มีธงชาติสปป.ลาว ผสมผสานกันไปฮะ ดูสิว่าท่าน ผู้ช่วยประหยัด